ตลาดบ้านที่กำลังสั่นคลอน ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ตลาดอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐกำลังสั่นคลอนอย่างหนัก ไม่ใช่แค่การปรับราคาลงธรรมดา แต่ Zillow หนึ่งในแพลตฟอร์มวิเคราะห์ ตลาดบ้านที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกาได้ปรับลดการคาดการณ์ราคาบ้านลงอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดคาดการณ์ว่าราคาบ้านจะเพิ่มขึ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้น จากเดิมที่เคยคาดการณ์ไว้เกือบ สามเปอร์เซ็นต์ในช่วงต้นปี ภาพรวมที่เปลี่ยนไป สิ่งที่เกิดขึ้นนี้สะท้อนอะไรบ้าง อันดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่าอัตราความต้องการซื้อบ้านลดลง ในขณะที่ปริมาณบ้านที่ขายกลับเพิ่มขึ้นสูงอย่างมาก เมืองต่างๆทั่วประเทศเริ่มเปลี่ยนจากตลาดของผู้ขายเป็นตลาดของผู้ซื้อ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการอสังหาที่อาจนำไปสู่ความปั่นป่วนครั้งใหญ่ การลดราคาครั้งใหญ่สุดในรอบทศวรรษ ข้อมูลล่าสุดเผยว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของบ้านที่ประกาศขายในสหรัฐต้องมีการลดราคา ซึ่งถือเป็นอัตราสูงที่สุดในรอบ สิบ ปี โดยรัฐที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด ได้แก่ แอริโซนามีการลดราคาสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฟลอริดาลดราคา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จอร์เจียและเนวาดาลดราคาถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงสุดในรอบทศวรรษ ทำไมราคาบ้านยังไม่ถูกพอ แม้จะมีการลดราคา แต่ปัญหาคือราคาบ้านยังสูงเกินไปสำหรับผู้ซื้อทั่วไป ปัจจุบันผู้ขายหลายคนยังคงตั้งราคาบ้านสูงเกินจริงก่อนที่จะลดลงเล็กน้อย เช่นจาก หกแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท เหลือ ห้าแสนแปดหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ ยี่สิบจุดสาม ล้านบาท คิดเป็นการเปลี่ยนแปลงประมาณ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังไม่ดึงดูดพอสำหรับผู้ที่รอให้ราคาต่ำลงจริงๆ สาเหตุหลักที่ทำให้ราคายังแข็งคือภาวะบับเบิล หรือฟองสบู่ในตลาดอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเมื่อเทียบกับอัตราเงินเฟ้อ และรายได้ต่อครัวเรือนราคาบ้านในสหรัฐตอนนี้ ถือว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ ตลาดบ้านปี สองพันยี่สิบห้า จะไปทางไหน Zillow ไม่ใช่เจ้าเดียวที่คาดการณ์ว่าราคาบ้านจะลดลง โดย Reventure App ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มวิเคราะห์ตลาดอสังหา ยังให้คะแนนแรงกดดันด้านราคาลดลงในหลายรัฐ เช่น ฟลอริดาลดเหลือ สามสิบหก จาก หนึ่งร้อย คะแนน เคยสูงถึง เจ็ดสิบหก คะแนนในช่วงบูม เท็กซัสลดลงเหลือ สามสิบแปด คะแนน โคโลราโด ยูทาห์ แอริโซนาอยู่ต่ำกว่า สี่สิบ คะแนน ราคาจะลดลง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้หรือไม่ ย้อนกลับไปในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันแปด ราคาบ้านลดลงเฉลี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั่วประเทศ และบางพื้นที่เช่นฟลอริดา และแอริโซนาราคาลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาบ้านลดลงหนักขนาดนั้นคือ ภาวะเศรษฐกิจถดถอยและการว่างงานสูง ซึ่งในตอนนั้นอัตราว่างงานพุ่งขึ้นกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ส่งผลให้เกิดการขายบ้านแบบเร่งด่วน หรือ foreclosure และการยึดทรัพย์สินจำนวนมาก ปัจจุบันอัตราการจ้างงานในรัฐสำคัญ เช่นแคลิฟอร์เนีย และเนวาดาเริ่มชะลอตัว ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่าตลาดกำลังเดินไปในทิศทางเดียวกับช่วงปี ส สองพันแปด นักลงทุนและผู้ซื้อบ้านควรทำอย่างไร สำหรับใครที่กำลังรอซื้อบ้านต้องจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดสิ่งที่ควรทำคือ หนึ่ง ติดตามข้อมูลอัตราดอกเบี้ย และอัตราการจ้างงาน สอง เช็คตลาดในพื้นที่ที่สนใจผ่านเครื่องมืออย่าง Reventure App สาม พิจารณาว่าราคาบ้านที่ลดลงในขณะนี้เพียงพอ หรือไม่ก่อนตัดสินใจซื้อ ตลาดอสังหาริมทรัพย์ปี สองพันยี่สิบห้า กำลังเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่าพลาดโอกาสที่จะวางแผนให้ดีที่สุด ขอบคุณที่ติดตาม STACK Z แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stack Sats, stay humble.